วันนี้เธอรับบทบาทเป็นนางหวงนะครับ แม่ห้ามนางหวง ซึ่งองค์กษัตริย์ปฐมกษัตริย์องค์ใหม่นะครับ ได้หมายปองว่าจะได้ให้เป็นมเหสี น้องชันเป็นคอมเมดี้ครับ นี่คือแม่ห้ามนางหวงของกษัตริย์ชัยการ
เรือนประธาน ชั้นพิเศษ อยู่ในเขตที่พัก ตำแหน่งนางห้ามช่างงามนัก เพราะมีความรัก เป็นฐาน นั้นทวัน น้ำหญิง แม่เป็นขวัญมิ่ง ชัยการ
วันนี้เธอรับบทเป็นนันทวันนะครับแม่ห้ามนางหวงของกษัตริย์ชัยการ ในอนาคตตำแหน่งของเธอก็คือมเหสี
ถวายบังคมด้วยไหมคะ
อ้าวทำไมไม่ร้องล่ะ
ร้องทำไม
ถามก่อนซะดิบดีไม่ร้องซะแล้วขอบคุณนะคะ ขอบคุณ
ขอเวลาสักครู่ครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติ
ขอบคุณพี่เหมียวนะคะ
นี่เขาหาแล้วว่ายี่สิบปีเหรอ ลอยกระทงเนี่ย
ฮะ
ตลาดอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
อ๋อยี่สิบปีเลยเหรอ
ค่ะ
ขอบคุณพี่หญิงติ๊กนะคะ
หาไว้ยี่สิบปี
ไหวไหมล่ะ
ฮะ
ไหวไหม
หาได้แต่ว่าอย่ากำหนดโอลิเกนะไม่รู้ใครจะเหลือมั่ง หาได้แต่ห้ามกำหนด
หรือว่าพี่ไม่ไหวคนหนึ่ง
สักพักกูไปก่อนเลยไง
ขอบคุณพี่นุชนะคะ ขอบคุณนะคะคิดถึงค่ะ
เจอทุกปีแล้วแม่เนาะขอบพระคุณนะคะแม่
ขอบคุณพี่นุชนะคะ
วันพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับเก้าโมงเช้าถึงบ่ายสองโมงที่วัดลำตะเคียนนะครับผักไห่
ค่ะ
พรุ่งนี้
รับการแสดงที่นั่น
ทีนี้
มีแสดงกลางวันนะคะ
มีแสดงกลางวันเนาะไปดูความเขียวของลิเกกัน
ความสวยของลิเกกัน
ความสวยกลางวันก็สวยกลางคืนก็สวย
นี่พี่
เพคะ
ทุกวันนี้ชีวิตของนันทวันนะนะ ยังไม่ต้องเพคะก็ได้ ยังไม่ได้จะเป็นเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์เลย
อีกหน่อยก็เป็นก็ต้องซ้อมไว้เดี๋ยวไปเก้อเขินเขิน
ตอนนี้นะนันทวัน รักอยู่กับพี่ชัยการแค่ขอให้เจ้าพี่รักนันทวันแบบนี้นันทวันก็พอใจแล้วละจ้ะ
ถือว่าเป็นบุญวาสนาของนันทวันจริงๆนะ
ก็รอเนี่ยเมื่อไหร่จะมาขอสักทีก็ไม่รู้
เดี๋ยวก็มา วนหาไม่ค่อยได้แล้วคนโอ้
ชัยการมาแล้วครับ
เสียงกรี๊ดมาแล้ว
เธอมีมนต์ใดถึง หัวใจ ของพี่ ยิ่งคงทันทีดังถูกผีเข้าสิงกายก็เพียงแค่เธอหันมาเพียงตาสบตารู้ไหม หัวใจก็คล้ายโดนสะกดให้มันหยุดเต้น
เธอมีมนต์ดำหรือทิ้งทำให้เพลอ จะรอคอยเธอ เช้าเย็น อยากเจอ
งานติดงาน
ใดที่ไม่ได้เห็นฉันทำอะไรไม่เป็นเพราะใจมันเฝ้า แต่รอ
เกิดเป็นรักรักแรกเจอ
เธอจะรู้ตัวไหม ละน้อง
ก่อไฟรักจนเต็มอุรา
โดนมนต์คาถาให้หลงรักจนงมงา
เธอมีมนตราเรียนวิชามาหรือเปล่า
หา
ทำไมใจเรา ดังโดนลากร่างกาย
ปล่อยลอยตามลมแล้ว ไปหาอาจารย์มาช่วยคลาย
ยอมถวายชีวิตที่เป็นทาสคน คนด
เจ้าพี่
ี
อ้าว
เราไปร้องดีๆไม่ได้เหรอ
เออ
โอ้โห
โอ้นี่ก็เต้นเวทีใหม่เลยไง
โอเค เจ้าพี่อะคะ
จ้ะ
ทำไมมาช้าจังเลย
เจ็บตาจ้ะ เกิดเป็นรักรักแรกเจอ
เธอจะรู้ตัวไหม ละน้อง
ก่อไฟรักจนเต็มอุรา
โดนมนต์คาถา ให้หลงรักจนงมงา
เธอมีมนตราเรียนวิชามาหรือเปล่า ทำไมใจเรา ด ดังโดนลาดน้ำมันพาย
ปล่อยคอยตาม เดี๋ยวหาอาจารย์มาช่วยคลาย
ยอมถวาย
ถวายอะไรจ๊ะ
ชีวิตนี้เป็น ทาสมนต์คนดี
มา
นี่คือที่รักของชัยการคุณนันทวัน
แหม ลิเกไม่ลิเกแรงเลย
เป็นมหานางหวง
พอแล้ว พอแล้วมั้ง ทำไมตาเยิ้มจังล่ะ
เออ
ตาลืมไม่ขึ้นแล้วเนี่ยเป็นตากุ้งยิง
ไปแอบดูใครเขาอาบน้ำมาล่ะ
ตากุ้ง
แอบดูนมนางเอกสิที่ไหน โอ้โหลืมตาตื่นมาปวดทั้งเป็นอะไรวะโอ้เป็นตากุ้งยิง
อ่ะ มึง มึงดูดีๆเมื่อคืนกูน้อยกว่าลูกจะหลับมึงแอบดูใครแน่
ขอบคุณ สงสัยจะเห็นของพี่ฉัตรซะแล้วล่ะ
เออทำไมนมเป็นกระบอกวะ
เออ ไอเวร
ขอบคุณครอบครัว เอ็น อาร์ นะคะ ขอบคุณแม่บังออนนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณน้าน้องนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณนะคะโอ้มาไม่ขาดสายไหลเป็นกระทงเลย
ค่ะวันนี้สุขสันต์วันลอยกระทงนะคะ
ครับ ครับนะครับ
เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
สุขสันต์วันลอยกระทงนะครับผม
ก็ขอให้เงินทองไหลมาเทมาเนาะ
นะครับขอบคุณครับ
ค่ะ มันติดห้องรองเข็มขัดเลยนะ
ขอบคุณนะคะ
วันที่สามสิบเอ็ดลอยกระทงนะครับผมส่วนวันที่หกพฤศจิกายนนะครับบอกข่าวพ่อพี่น้องวัดตลาดใต้ด้วยนะครับ
ว่า
ที่วัดบ้านอ้อเราจะลอยอังคารยีนัตตี้นะครับผม
ปวดปวด
บวชบวชบวช
เขา
เออ
อ๋อ
ยังไม่ตาย
ยังไม่บวชนะครับ
ปวด
จุดประสงค์ของการบวชของเพื่อนผมก็คือ
คืออะไร
เขาจะบวชเพื่อแบบว่า ละสังขารเอ้ยไม่ละละละ ละกิเลสละตัณหาในช่วงหนึ่งที่แบบว่าเขาได้แบบได้สร้างวีรกรรมอะไรไว้ให้ชีวิตดีขึ้นประมาณนี้
เออ เออ ปวดล้างกรรม
ล้างกรรม
แต่ก็คงล้างไม่เอี่ยมหรอกสภาพนั้นน่ะ
อาจจะเอี่ยมบวชกี่วันก็ไม่รู้เหมือนกัน
ฮะ
บวชวันที่หกนะครับงานมีตั้งแต่กี่โมงนะโกนผมตอนเช้า
อาปงผมเจ็ดเจ็ดโมงเช้า
อ่าแล้วก็เลี้ยงเพลพระนะครับ
เลี้ยงเลี้ยงเพล
แล้วก็จะมีแบบอ่าปล่อยแขกฟรีสไตล์ให้ทานทานข้าวนะครับผม
เออ แล้วก็แห่บาย
แห่บ่ายนะครับเข้าโบสถ์เป็นพระในประมาณบ่ายสามนะครับ
เข้าโบสถ์หรือเข้าเมน
เข้าโบสถ์
เอ้ยยังจะ
เข้าเข้าโบสถ์ประมาณบ่ายสามโมงนะครับแม่ นะครับบ่ายสามโมงเข้าโบสถ์แล้วก็จะสึกประมาณห้าโมงเย็นนะครับอีกสองสองชั่วโมงเนี่ยเราเขาแจ้งเขาสวดมนต์ก่อน ให้สวดมนต์ทำวัดเย็นก่อนแล้วก็จะสึกเลย
เอางั้นจริงนี่กูจะได้ไม่ไป
เขาต้องการจะเอาซองแหละง่ายๆต้องการ
ไม่ใช่ เออบวชเออกระดอกเคาะอะไรของเขาไปเขา
ก็ถ้าหากว่าพ่อพี่น้องว่างก็ไปร่วมบุญครับวัดบ้านอ้อใช่ไหมเพื่อน
มันอ้อเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย
ใช่ไหมอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะว่าไปไล่ขอเขาบวชแต่ละวัดก็ไม่ให้ไม่มีวัดไหนให้บวชเลย
หมดแล้ว
หมดแล้วนะครับก็เลยมา
ใช่
มาเซ้งที่ที่วัดบ้านอ้อ
เรื่องของเรื่องไอ้ที่บวชเนี่ยแก้กรรมคราวที่แล้วที่ว่าบวช
เออ
ศึกไม่ได้ดูเลิก
เออ
เออ
หลวงพ่อไม่ศึกให้ไปศึกก็ต้นไทรหลังวัด
ฝึกเองเลย
ศึกเองขอหลวงพ่อบอกไม่มีเลิกที่ผายขู่หลวงพ่อบอกก็หลวงพ่อไม่ศึกให้หนูนะหนูจะปี้หมาให้เสียวัดเลย
แล้วมึงรู้ได้ไงเนี่ย
นะ
มึงรู้ได้ไง
กูไปโยมพระถากมัน
จริงเหรอแล้วตอนมึงปี้ทำไมไม่ห้ามมันวะ
เออ กูปี้อยู่ข้างมัน ไอ้นี่ดิ
มึงมึงมันไม่เหมือนคน อ๋อมาตอนกลางวันเป็นนางเอกใครมาดูบ้างแม่ตอนกลางวันลิเก
เนื้อทอง
เนื้อเออใครดูบ้าง
พี่มาดูนี่ไงเนื้อทอง
ใครใครมาดูเนื้อทองขอเสียงหน่อยครับใครมาดูตอนกลางวัน แม่มาดู
ทอง
เนื้อทองเหลืองๆไม่รู้ทองหรือขี้เลยที่ไหน
น่าสงสารน่าดูเลยเนื้อทอง
โอ้ตาเข้าตาออก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันหนึ่งให้เขาเป็นนางเอกสักวันหนึ่ง
พักเถอะ
เออมาบวชนะแม่มาบวชเรามาร่วมบุญกันนะแม่
ค่ะ
บวชให้คนก่อนจะตายเนี่ยเขาว่าได้บุญแม่ เพื่อนรักกันเพื่อนรักกัน เอาล่ะนันทวัน
เพคะ
ข้าพเจ้าชัยการตอนนี้เนี่ยได้เป็นปฐมกษัตริย์องค์ใหม่แห่งชัยปราการ เรื่องของเราเนี่ยในวันใดวันหนึ่ง พี่จะต้องเป่าประกาศทุกคนรู้ว่าเจ้า เป็นคู่ชีวิตของพี่และจะแต่งตั้งเจ้าเป็นราณีเทพธิของพี่ชัยการ
เพคะเจ้าพี่หม่อมฉันจะรอวันนั้นนะเพคะ
วันนี้เป็นวันลอยกระทง เป็นฤกษ์งามยามดี ที่เราเนี่ยจะได้กระทงไปลอยน้ำขอขมาสู่พระแม่คงคา ที่สำคัญเลย กฎของเมืองชัยปราการข้อที่หนึ่ง เมื่อข้ากำลังทำพิธีห้ามส่งเสียงดังข้อที่สอง ห้ามพกมีดเล่มเข็มอันเข้าไปในเมืองข้อที่สามห้ามดื่มสุรายาเมา ข้าเป็นกษัตริย์องค์ใหม่จะแต่งตั้งข้อที่สี่
อะไรเพคะ
คืออะไรคะ
ห้ามนันทวัน ชไม้ชายตามองใครไม่งั้นเขาจะตัดหัวมันผู้นั้น
เอาอย่ามามองฉัน ยังไม่อยากตาย
แหมอะไรจะขนาดนั้น
ไอ้นี่คงไม่ตัดหัวบนคงตัดหัวล่างเพราะมันชอบ
ผมไม่ได้มองใครหรอกเพคะ
พี่รักเจ้านะนันทวัน
ชายการสั่งเป็นอย่างนักเป็นอย่างหนาว่า ยังไงนันทวันห้ามมองกับผู้ชายคนอื่น
จะขอสัญญาด้วยหัวใจว่าพี่จะไม่ ทอดทิ้ง
จริงหรือเปล่
จะรักแต่เพียงขวัญมิ่ง พี่รักแม่ยิงแก้มใส
รักหรือหลอกบอกให้รู้
มันเป็นตากุ้งยิงไว้มองต่ำเนี่ยอะไรที่ไหนเธอ
สมน้ำหน้าแล้วไหมล่ะเป็นซะก็ดีเออมองต่ำจัง
มองของกูแก้ซะเอา ได้หาย
เรียนถูกต้องเรียนแก้
กลัวชายเจ้าชู้ ทำช้ำกลัวคมคืนถ้าคืนคำกลัวชอบช้ำมองไม่
จะ รักนั้นทวันไปตลอดชีวิต
จริงนะ
แล้วจะไม่คิดเปลี่ยนใจ
ผมจะรอวันนั้นเลยคะ
ไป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 
ดูแลด้วยนะไปเที่ยวอ่ะ
ไปค่ะ
ชัยการ
แหมห่วงจังเลยไป
มองหาทวัน